ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่าง FC ทุกท่านนะครับ อ่ะเป็นคลิปที่3แล้วสำหรับเครื่องสูบน้ำเครื่องยนต์ดีเซลเล็กนะครับ เครื่องสูบน้ำระบบดีเซลนะครับ ระบบเชื้อเพลิงของดีเซลนะครับ เป็นดีเซลเด้อ นะครับคลิปนี้ จะพาท่านไปถอดแยกชิ้นหัวฉีดนะครับ หลังจากที่เราทดสอบแล้วว่าหัวฉีดมันทำงานอยู่นะครับ แต่มันจะมีบางรูนะครับ ที่ฉีดน้ำมันไม่เป็นฝอยนะครับ ทีนี้เราจะทำการถอดล้างนะครับ ที่ว่ามันไม่เป็นฝอยสายตาไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เอาเดี๋ยวจังใดจะถอดล้างเบิ้งนะครับ ในนี้มีอะไรมีกี่ชิ้นนะครับ นานๆทีจะได้เจอ นะครับ เดี๋ยว ทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆนะครับเผื่อ ในอนาคตมีเข้ามาซ่อมเพื่อนๆจะได้ ถอดแล้วก็ประกอบได้นะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ เอาเข้ามาค้นหาดูได้ในช่องของเรานะครับ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ กับ ถอดแยกชิ้นหัวฉีดนะครับดีเซล นะครับ เอาไปแยกชิ้นกันเลยครับเพื่อนๆนะครับ ครับ ที่ปลายหัวฉีดจะมีแหวนอยู่2ตัวนะครับ แหวนทองแดงแหวนรองหัวฉีดนี่แหละ ตัวหนึ่งมันติดอยู่กับ อยู่ใน นั่นแหละ อยู่ในเสื้อสูบนะครับ ในฝาสูบนะครับ อันนี้ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เป็นน็อตนะครับ ไม่แน่นหรอก นะครับ ก็เบอร์22นะครับ22กับเบอร์10เท่าไหร่15ครับ นะครับ ก็หมุนตามเกลียวออกมาธรรมดานี่แหละนะครับ แล้วเราเอาออกช้าๆก่อนนะครับ เผื่อมีชิ้นส่วนไหนมันหลุด เราจะได้ประกอบถูกนะครับ ไม่เคยรื้อคือกันเด้อนะครับ เป็นเกลียวละเอียดนะครับเพื่อนๆนะครับ โอ้คือเงาแต่ครับพี่น้องเกลียวเพิ่น นะครับ เดี๋ยวเฝ้าหลุดครับผมสิจำบ่ได้นะครับ อ่ะ1ชิ้นนะครับ เรียงไว้เลย นะครับ อันนี้จะแยกออกจากกันได้นะครับ ปลายหัวฉีดนะครับ ชุดนี้แยกไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวค่อยมาแยกนะครับ ตรงนี้มีเดือย2เดือย มีรูน้ำมันนะครับ ใส่ผิดด้านบ่ได้เด้พี่น้องนะครับ ใส่ผิดด้านผิดรูไม่ได้เด้อ นะครับ ไอเดือย ไอตัวที่มีสลักอยู่ฝั่งนี้นะครับ ต้องจำด้วยนะครับ นี่2รูนี้เป็นสลักนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ มีวาล์ว1ตัว นะครับ ข้างในมีแผ่นชิม1แผ่นนะครับ วาล์วใส่ลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ ออกมาในลักษณะนี้เด้อนะครับ ก็แผ่นชิม นะครับ เอา เรียงไว้เลยในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ นี่แหละนะครับ เรียงไว้เลย ปลายหัวฉีดโอ้ไม่อยากแยกเด้นะครับ หัวฉีดมันยกอยู่นะครับแต่ ถ้าแยกออกมันจะมีปัญหาไหมเนาะ อ่ะนี่นะครับ ชิ้นนี้นะครับปลายหัวฉีดเขาเรียกว่าปลายหัวฉีดนะครับสเปรย์หัวฉีดปลายหัวฉีดนะครับ นะครับ ตรงนี้จะมีรูอยู่ 3-4 รูนี่แหละแต่เรามองไม่เห็น นะครับเดี๋ยวหากระดาษทรายมาขัดขัดสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆขัดตรงนี้ขัดขี้เขม่า นะครับ นะครับ ในการประกอบหัวฉีดนะครับเพื่อนๆไอ้รู3รูนี้เป็นรูน้ำมันนะครับเพื่อนๆไอ้คำว่าหัวฉีดติดตายก็คือไอ้ปลายหัวฉีดนะครับชุดนี้นะครับ มันติดตายคากันมันไหม้มันละลายติดกันนะครับมันร้อนนะครับนี่ชุดนี้นะครับ มันจะไม่สามารถหมุนแล้วก็โยกเข้าโยกออกได้นะครับคำว่าหัวฉีดยก นะครับก็คือนี่แหละมันยก ถอยหลังออกมานะครับ คือน้ำมันลงไปตรงนี้นะครับน้ำมันที่ลงไปนะครับน้ำมันที่ลงไปจะไปดัน นะครับ น้ำมันที่ลงไปลง3รูตรงนี้นะครับ น้ำมันที่ลงไปไอ้ปลายตรงนี้จะเป็น taper ล็อกรูน้ำมันตรงปลายหัวฉีดไว้นะครับ ไอ้น้ำมันที่ลงมามันจะมาดันแกนตัวนี้นะครับดันช่วงนี้ให้ถอยหลังไปนะครับเพื่อนๆ นะครับมันจะมาดันตรงนี้นะครับให้ถอยหลังไปนะครับ เมื่อไหร่ที่น้ำมันลงมาเยอะสามารถเอาชนะแรงกดของสปริงตัวนี้ได้นะครับ นี่นะครับ หัวฉีดก็จะยกนะครับแล้วก็จะฉีดออกนะครับ อันนี้ก็คือหลักการนะครับเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆอ่ะตรงนี้อยู่ในชุดนี้นะครับ ในชุดนี้ นะครับเมื่อกี้ นะครับไอ้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้มีแหวนข้างในหนึ่งตัว ใส่ลงไปโลดนะครับ อ่ะนะครับ สปริงนะครับนี่แหละสปริงที่ว่าหัวฉีดจะยกเอาชนะแรงสปริงตัวนี้แหละนะครับน้ำมันใช้แรงดันน้ำมันนะครับ ตรงนี้นะครับใส่ให้ถูกด้านนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นรู สวมเข้ากับ รูสปริงสวมเข้ากับเดือยตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ อยากได้สปริงแข็งสปริงอ่อนก็ปรับที่แผ่นชิมนะครับเพื่อนๆอ่ะ นะครับ เจ้านี้นะครับ จำได้ไหมตอนถอดอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่รูไหนบ้างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ รูฝั่งนี้ที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะครับเพื่อนๆนะครับที่บอกไว้ตอนแรกนะครับ อ่ะ นะครับตรงนี้ก็สวมได้เลยนะครับ สวมได้เลย นะครับก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ มันก็เหมือนกับหัวฉีดพวกคูโบต้าทั่วไปนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ เหมือนกันนะครับปั๊มก็เหมือนกันแต่ว่าถ้าปั๊มมันติดตายมันมีปัญหา มันก็จะถอดยากนะครับเหมือนอย่างที่เห็นนั่นแหละ นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ขันแน่นนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ะนะครับ ขันเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยว เรามาเทสกันอีกหนึ่งรอบนะครับเทสหัวฉีดกัน นะครับ หลังจากที่ล้างแล้วกับไม่ล้างมันจะต่างกันไหมนะครับ อ่ะมาต่อกันเลยครับเพื่อนๆทีนี้หลังจากหัวฉีดที่ล้างแล้วนะครับ จะเป็น ยังไงนะครับจะฉีดน้ำมันดีหรือไม่นะครับ เดี๋ยวไล่ลมก่อน ว้ายบ่แม่นฉีดดีก็เก่าหุ่นบ่ครับพี่น้องนะครับผมว่ามันออกดีก็เก่าแล้วเป็นฝอยดีครับ นะครับรอบที่แล้วนะครับมันเปียกมันค่อนข้างเป็นเส้นนะครับหัวฉีดมันตันนะครับ รอบนี้เป็นฝอยอย่างดีเลยนะครับ ดูมุมไกลๆครับเพื่อนๆนะครับ ดูมุมไกลดูมุมไกลนะครับ อันนี้ผมดึงแล้วแหละนะครับ ขอมุมสูงให้เพื่อนๆอีกสักหนึ่งช็อตนะครับ ไปใกล้ๆเลยครับเพื่อนๆ มุมสูงครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็คือหัวฉีดดีเซลนะครับ คือกันแหละครับกับโฆษณาในรถยนต์นะครับ ในสมัยรุ่นก่อนๆมันจะออกตรงนะครับแต่ไม่รู้เทคโนโลยีมาใหม่ๆนะครับ ออกเป็นกากบาทเลยนะครับ อ้าวนะครับเดี๋ยวเราไปทำการประกอบนะครับจะติดไม่ติดเดี๋ยวรู้กันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับก็หลังจากที่ทำการ เทสปั๊มเทสหัวฉีดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าปั๊มผ่านหัวฉีดผ่านฉีดเป็นฝอยดีนะครับแรงอัดแรงดันดีนะครับ ทีนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปประกอบเข้าก่อนนะครับ ประกอบแล้วเราจะเช็ควาล์วก่อนนะครับเพื่อนๆจะเช็ควาล์วนะครับก่อนที่เราจะไปทำการติดเครื่องนะครับ ก็นะครับน้ำมันผมก็เติมไปแล้วนะครับเพื่อนๆน้ำมันนะครับนอกน้ำมันของเขาอยู่ใน สีแดงๆอยู่ตรงโน้นนะครับ น้ำมัน ซื้อ โซล่ามาใส่นะครับแต่ที่ฝาถังเขียนดีเซลบ่ฮู้ว่าสิใส่กันได้บ่พี่น้องนะครับ ฝาถังเขียนดีเซลเด้อแต่ว่าไปซื้อน้ำมันโซล่ามานะครับใส่กันได้บ่เนาะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับติดไม่ติดนะครับ แต่ว่าจะถอดตั้งวาล์วอยู่นะครับอีกสักคลิปดีไหมนะครับเอาเครื่องติดแล้วเรามาทำการเช็ควาล์วดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับในคลิปต่อไปนะครับ ครับผมเราก็มาดูภาพหัวฉีด นะครับก่อนล้างแล้วก็หลังล้างเอาแบบ slow motion นะครับเพื่อนๆเอาแบบซาๆครับพี่น้องนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นแบบชัดๆว่ามันจ่ายน้ำมันยังไงนะครับ จ่ายลักษณะเป็นแบบไหนนะครับอันนี้หัวฉีดก่อนล้างนะครับ ก่อนที่จะทำการล้างนะครับสังเกตหัวฉีดดีๆนะครับ จังหวะที่เขาฉีดจ่ายน้ำมันออกมานะครับ บางมุมบางรูนะครับเพื่อนๆบางรูนะครับจ่าย เป็นเส้นตรงจ่ายเป็นเส้นนะครับไม่เป็นฝอยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะจ่ายน้ำมันออกมาน้อยถ้ากรณีแบบนี้ นะครับติดยาก ติดแล้วเร่งไม่ขึ้น นะครับเพราะว่าจ่ายน้ำมันน้อยจ่ายไม่เป็นเส้นเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆไม่ผสมกับอากาศนะครับทีนี้มาดูหลังจากล้างหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับแตกต่างกันไหมครับเป็นฝอยปริมาณเยอะนะครับออกเต็มรูนะครับ นี่นะครับความแตกต่างชัดเจนนะครับเพื่อนๆนะครับ เวลาเราล้างหัวฉีดแล้วเราต้องการให้เป็นแบบนี้แหละนะครับจ่ายเยอะจ่ายได้ปริมาณแล้วก็จ่ายเป็นฝอยนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ไม่จ่ายไปมุมใดมุมหนึ่งนะครับเพื่อนๆเอามาดูแบบเร็วๆกันบ้างนะครับ นี่นะครับหลังจากล้างเสร็จนะครับเพื่อนๆแบบนี้เลย นะครับ ครับเพื่อนๆครับก็ ก่อนที่เราจะทำการประกอบหัวฉีดนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ตรงนิ้วโป้งผมนะครับ มือไม่นิ่งเด้นะครับนี่ตรงนิ้วโป้งผมนะครับ มันจะเป็นเดือยนะครับเป็นเดือยตรงนี้มันจะเป็น mark นะครับมันจะมีรูมีล็อกของเขาอยู่นะครับ ที่ฟ้าถูกนะตรงปลายนิ้วนะครับ ให้ตรงกันเด้อนะครับอย่าพลาดเด้อ นะครับเดี๋ยวมันจะใส่ไม่ลงนะครับเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆครับ ผมว่าจะทำการติดเครื่องนะครับแต่ดูแล้วนะครับไม่ติดนะครับสาเหตุที่ไม่ติดก็คือ ครับ จะดึงสตาร์ทแต่ว่าเกิดปัญหาก็คือเหมือนกับลูกสูบมันติดชนกันกับวาล์วนะครับเดี๋ยวติดตามชมในคลิปหน้าว่าจะเป็นสาเหตุมาจากอะไรนะครับเพื่อนๆนะครับ